สวัสดีนะครับเพื่อนๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่อยากที่จะมาสื่อสารให้กับสื่อมวลชนนะครับ อย่างที่ทุกท่านทราบกันว่าธนาคารแห่งประเทศไทยได้ให้ความสำคัญ กับการที่จะให้สถาบันการเงินดูแลให้ความช่วยเหลือกับลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบ จากการระบาดนะครับของ COVID สิบเก้า นะครับ เเราได้ออก เป็นแนวปฏิบัติมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ในช่วงสองอาทิตย์แรกนะครับก็มีความคืบหน้าไประดับหนึ่งคือในช่วงสองอาทิตย์แรกของเดือนมีนาคมนะครับก็มีลูกหนี้ที่ได้รับความช่วยเหลือประมาณ สามหมื่น รายคิดเป็นวงเงินประมาณ สองแสนสามหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะครับ ถัดมาอีกหนึ่งอาทิตย์นะครับก็มีการให้ความช่วยเหลือเพิ่มมากขึ้นยอดเงินจาก สองแสนสามหมื่นสี่พัน ล้านบาทก็ขึ้นมาเป็นประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับอันนั้นก็เป็นยอดที่มีการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ แล้วก็เห็นสถาบันการเงินเนี่ยก็มีการตื่นตัวมากขึ้นจำนวนลูกหนี้ที่ได้รับการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ได้รับการช่วยเหลือนะครับก็เพิ่มขึ้นจาก สามหมื่น รายมาเป็นประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน รายนะครับ แต่ด้วยสถานการณ์การระบาดของ COVID สิบเก้า ที่มีการขยายวงที่กว้างมากขึ้นและก็ส่งผลกระทบที่ที่กว้างไกลมากขึ้นนะครับไปหลากหลายพื้นที่หลากหลายอุตสาหกรรมนะครับ ทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับก็ได้มีการหารือกับผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็คิดว่าเราควรจะต้องมีมีมาตรฐานขั้นต่ำในเรื่องของการดูแลให้ความช่วยเหลือกับลูกหนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพักชำระเงินต้นหรือว่าการยืดหนี้ออกไปนะครับ และนี่ก็เป็นสิ่งที่คณะกรรมการนโยบายการเงินได้ให้ความสำคัญมาโดยต่อเนื่อง ว่าการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายซึ่งนำไปสู่การลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารพาณิชย์แต่เพียงอย่างเดียวเนี่ย ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาของประชาชนและก็ของภาคธุรกิจโดยเฉพาะธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่ได้รับผลกระทบที่รุนแรงมากนะครับจากการระบาดของ COVID สิบเก้า จึงเป็นที่มาของการที่เราได้ทำงานอย่างใกล้ชิดนะครับกับสมาคมธนาคารไทย สมาคมธนาคารต่างชาติ สมาคมสถาบันการเงินของรัฐ รวมไปถึงหน่วยงานที่เราไม่ได้เป็นผู้กำกับโดยตรงด้วยเช่นสมาคม Leasing ไทย สมาคมธุรกิจเช่าซื้อนะครับสมาคมผู้ประกอบธุรกิจสินเชื่อประเภทต่างๆนะครับที่ที่ประชาชนใช้บริการอยู่รวมไปถึงชมรมบัตรเครดิตนะครับแล้วก็ชมรมสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็มีความเห็นตรงกันว่าในสภาวะเหล่านี้เราจำเป็นที่จะต้องมีมาตรฐานกลางนะครับมาตรฐานขั้นต่ำในการช่วยเหลือลูกหนี้ที่ยังไม่เป็น เอ็น พี แอล ซึ่งจะให้มีผลจะให้มีผลนะครับตั้งแต่งวดการชำระเงิน ในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้คือในวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้นะครับซึ่งจะครอบคลุมผลิตภัณฑ์ในหลากหลายประเภทนะครับผมจะขออนุญาตให้ท่านรองรณดลนะครับได้เล่าให้ฟังว่า มาตรฐาน ขั้นต่ำในเรื่องของการการช่วยเหลือปรับปรุงโครงสร้างหนี้ให้กับลูกหนี้สำหรับผลิตภัณฑ์ต่างๆมีอะไรบ้างครับเชิญท่านรองรณดล
ครับขอบคุณท่านผู้ว่าการครับสำหรับประเภทสินเชื่อที่จะเข้าใน มาตรฐานการช่วยเหลือด้านสินเชื่อสำหรับลูกหนี้ที่ไม่เป็น เอ็น พี แอล ที่จะมีผลตั้งแต่หนึ่งเมษายนนี้ก็อย่างที่ท่านผู้ว่าการพูดถึงนะครับก็จะเป็นความร่วมมือของทุกสถาบันการเงินนะครับทั้งธนาคารพาณิชย์ธนาคารสาขาต่างประเทศธนาคารเฉพาะกิจแล้วก็นันแบงค์ที่เกี่ยวข้องนะครับในสินเชื่อประเภทแรกนะครับที่จะเป็นแนวทางให้ความช่วยเหลือลูกหนี้ขั้นต่ำก็คือสินเชื่อประเภทบัตรเครดิตแล้วก็สินเชื่อเงินสดหมุนเวียนหมุนเวียนนะครับหรือ revolving loan นะครับอันนี้เนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีแนวทางที่ช่วยเหลือลูกหนี้โดยการที่จะให้สถาบันการเงินเนี่ยลดชำระขั้นต่ำจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ลงนะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยก็อาจจะยังมีมาตรฐานที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นพ้องต้องกันร่วมกันก็คือการที่จะให้ทุกสถาบันการเงินเนี่ยลดขั้นต่ำจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ลงเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจากนั้นไปก็ขึ้นมาเพียง แปดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และสุดท้ายก็กลับไปที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อันนี้เป็นสิ่งแรกนะครับก็คือการที่จะทันทันทีก็คือการลดอัตราผ่อนชำระขั้นต่ำลงจาก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับลูกหนี้ก็สามารถที่จะแปลงหนี้ที่ค้างชำระตรงนี้นะครับให้เป็นหนี้สินเชื่อระยะยาวซึ่งจะทำให้ดอกเบี้ยจะลดต่ำลงนะครับในปัจจุบันเนี่ย ลูกหนี้ก็จะต้องเสียชำระประมาณร้อยละสิบแปดนะครับอันนี้ถ้าการปรับเปลี่ยนเป็นระยะยาวเนี่ยดอกเบี้ยจะต่ำลงอันนี้เป็นสินเชื่อประเภทแรกนะครับคือสินเชื่อบัตรเครดิตและสินเชื่อเงินสดหมุนเวียนนะครับ ประเภทที่สองนะครับจะเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับที่ผ่อนชำระเป็นงวดๆนะครับแล้วก็สินเชื่อจำนำทะเบียนรถในประเภทนี้เนี่ยสำหรับธนาคารพาณิชย์และสถาบันเงินเฉพาะกิจเนี่ยสิ่งที่ทางทั้งสอง จะทำก็คือการที่จะเลื่อนเลยนะครับการชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นระยะเวลาสามเดือน แต่สำหรับผู้ให้บริการอื่นที่เป็นนันแบงค์เนี่ยเขาจะมีสองทางเลือก คือบางแห่งก็จะมีการให้เลื่อนชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นระยะเวลาสามเดือนนะครับหรือ มีการลดค่างวดอย่างน้อยร้อยละสามสิบของค่างวดเดิมเป็นเวลาหกเดือนอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสถาบันการเงินหรือนันแบงค์แต่ละแห่งที่จะมีทางเลือกตรงนี้แต่อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะให้กับลูกหนี้ขั้นต่ำทันทีเลยครับ ในประเภทที่สามนะครับเป็นสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์สินเชื่อมอเตอร์ไซค์นะครับอันนี้ก็สำหรับ กลุ่มเป้าหมายที่คิดว่ามีความเปราะบางและเราต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะครับก็เจาะจงไปว่าถ้าเป็นสินเชื่อมอเตอร์ไซค์ที่วงเงินไม่เกิน สามหมื่นห้าพัน นะครับและรถทุกประเภทที่วงเงินไม่เกิน สองแสนห้าหมื่น บาทอันนี้ผู้ให้บริการก็จะดำเนินการทันทีโดยการ ให้ สองทางเลือกนะครับก็คือหนึ่งก็คือการเลื่อนการชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นเวลาสามเดือน หรือพักชำระเงินต้นเป็นเวลาหกเดือนอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้ให้บริการจะใช้ทางเลือกไหนนะครับ ซึ่งนี่คือประเภทที่สามซึ่งคิดว่าก็คงจะส่งผลและครอบคลุมให้กับลูกหนี้ค่อนข้างจะ ครอบคลุมเยอะนะครับ ประเภทที่สี่นะครับจะเป็น leasing นะครับอันนี้ก็จะมีลักษณะที่เป็นมูลหนี้ที่คงเหลือไม่เกินสามล้านบาทนะครับ leasing ในเรื่องของเครื่องจักรหรือที่เกี่ยวข้องนะครับอันนี้ผู้ให้บริการทางเลือกก็จะทำเช่นเดียวกับเรื่องของสินเชื่อเช่าซื้อนะครับก็มีสองทางเลือกเช่นกันนะครับก็คือการเลื่อนการชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นเวลาสามเดือนหรือพักชำระหนี้เงินต้นเป็นเวลาหกเดือนนะครับอันนี้ก็เป็น ประเภทที่สี่นะครับ ประเภทที่ห้าก็จะเป็นประเภทของสินเชื่อบ้านนะครับอันนี้จะกำหนดว่าถ้าเป็นเป้าหมายที่เราต้องการให้ช่วยเหลือลูกหนี้อย่างเร่งด่วนขั้นต่ำก็คือลูกหนี้ที่มีวงเงินไม่เกินสามล้านบาทนะครับ อันนี้เราจะให้สถาบันการเงินซึ่งได้ร่วมมือกันนะครับที่จะพักชำระเงินต้นทันทีสามเดือนนะครับอย่างไรก็ดีเราก็พิจารณาด้วยนะครับว่าลูกหนี้แต่ละรายก็จะมีผลกระทบโดยตรง และโดยอ้อมจากผลของ COVID-19 เพราะฉะนั้นจึงให้สถาบันการเงินเนี่ยช่วยพิจารณาลดดอกเบี้ยให้ตามสถานการณ์ของแต่ละรายด้วยเพราะสิ่งที่เบื้องต้นและขั้นต่ำที่ลูกหนี้จะได้ก็คือพักชำระต้นโดยทันทีคือสามเดือนนะครับแล้วก็จะมีการพิจารณาลดดอกเบี้ยให้ตามสถานการณ์ของลูกหนี้แต่ละรายอันนี้เป็นสินเชื่อบ้านที่วงเงินไม่เกินสามล้านบาทที่จะได้รับ การพักชำระต้นสามเดือนทันทีนะครับเช่นเดียวกันครับสำหรับสินเชื่อธุรกิจ เอส เอ็ม อี Microfinance และ Nano Finance อันนี้เรากำหนดในวงเงินร่วมกันว่าถ้าไม่วงเงินไม่เกินยี่สิบล้านบาทนะครับอันนี้ก็จะได้ มาตรการแนวทางการช่วยเหลือก็คือพักชำระต้นสามเดือนแล้วก็มีการพิจารณาลดดอกเบี้ยให้ตามสถานการณ์เช่นเดียวกันครับ อันนี้ก็เป็นมาตรการประเภทสินเชื่อทั้งหกประเภทและก็แนวทางที่จะให้ความช่วยเหลือกับลูกหนี้ขั้นต่ำนะครับอย่างไรก็ดีนะครับอันนี้เป็นแค่ขั้นต่ำมาตรการของสถาบันการเงินทุกแห่งณเวลานี้เนี่ยก็มีมาตรการพิเศษที่ จะช่วยเหลือเพิ่มเติมจากขั้นต่ำนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปลอดดอกปลอดหนี้และก็การยืดระยะเวลาของการชำระหนี้ด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับเราก็คำนึงนะครับว่าในแง่มุมของลูกหนี้ที่เป็นลูกหนี้ที่เป็น ลูกหนี้ปกตินะครับที่มีการชำระปกติและอาจจะไม่ได้ผลกระทบจาก COVID-19 เนี่ยและไม่อยากจะขอความช่วยเหลือตรงนี้เนี่ยก็ก็จะขอให้ผู้ใช้บริการเนี่ยได้ให้เงื่อนไขสินเชื่อเป็นการพิเศษตามความเหมาะสมเพราะว่าการที่เข้ารับการช่วยเหลือลูกหนี้ในโครงการนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการทอดเวลาในเรื่องของยืดระยะเวลามันอาจจะมีภาระดอกที่ค้างอยู่เพราะฉะนั้นถ้าท่านเนี่ยสามารถที่จะชำระหนี้ได้ตามปกติก็จะมีแนวทางและเงื่อนไขพิเศษให้ท่านนะครับที่ชำระไปตามปกติและสถาบันการเงินก็จะมีเงื่อนไขให้ท่านนะครับอันนี้ก็จะมีผลทันทีนะครับในวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามซึ่งเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ในรายละเอียดของแต่ละสถาบันการเงินเนี่ยท่านก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากสถาบันการเงินแต่ละแห่งนะครับในสิทธิพิเศษต่างๆที่ผู้ให้รับบริการเนี่ยจะเสนอต่อลูกหนี้ครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่ที่เราได้หารือร่วมกันกับทั้งทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดครับ
ครับขอบคุณ <coughs> ขอบคุณท่านรองผู้ว่าการนะครับท่านรองรณดลนะครับย้ำอีกครั้งว่าอันนี้เป็นมาตรการขั้นต่ำนะครับที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้ร่วมทำงานกับหน่วยงานถึงเก้าสมาคมเก้าชมรมที่เป็นผู้ให้บริการนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารพาณิชย์หรือว่าเป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจหรือว่าเป็น non bank ที่ให้บริการผลิตภัณฑ์พวกนี้อยู่นะครับในแต่ละสถาบันการเงินเนี่ยมีโครงการที่ให้ความช่วยเหลือลูกหนี้เฉพาะอยู่ด้วยนะครับและถ้าเป็นลูกหนี้ในกลุ่มที่ได้รับผลกระทบเช่นในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวหรือว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการที่มีคำสั่งของภาครัฐนะครับให้ที่ทำการเนี่ยหยุดการทำงานอันนี้ก็แต่ละสถาบันเงินก็มีมีโครงการนะครับมี Product Program ที่ให้ความช่วยเหลืออยู่นะครับที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้เล่าให้สื่อมวลชนฟังในวันนี้อันนี้เป็นมาตรการขั้นต่ำนะครับการที่เรามีมาตรการขั้นต่ำเนี่ยที่จะประกาศออกมาในวันนี้ก็เพื่อที่จะให้ประชาชนไม่ต้องพะวักพะวงนะครับหรือไม่ต้องกังวลเพราะว่าหลายท่านก็พยายามที่จะติดต่อเข้าไปที่สถาบันการเงินเพื่อจะเจรจานะครับหรือว่าจะขอจะขอรับความช่วยเหลือซึ่งอย่างที่เราทราบกันว่าเมื่อมีผู้ได้รับผลกระทบในวงกว้างมากขึ้นนะครับก็เลยทำให้การติดต่อการประสานงานกับสถาบันการเงินเนี่ยทำได้ทำได้ยากลำบากนะครับเพราะฉะนั้นมาตรการขั้นต่ำอันนี้ก็จะช่วยนะครับนอกจากจะช่วยลดภาระนะครับของพี่น้องประชาชนแล้วครับก็อาจจะช่วยลดความกังวลของท่านที่มีกำหนดที่จะครบครบงวดในที่ต้องมีการจ่ายตั้งแต่เดือนเมษายนนี้เป็นต้นไปนะครับและย้ำอีกครั้งนะครับว่าลูกหนี้ที่ได้รับความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นในมาตรการขั้นต่ำที่ประกาศในวันนี้หรือว่าเป็นโครงการพิเศษที่สถาบันการเงินได้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยเหลือลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยนะครับจะไม่มีผลกับข้อมูลเครดิตของลูกหนี้นะครับสถานะหนี้ปกติก็ยังมีสถานะที่เป็นหนี้ปกติต่อเนื่องไปนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับ แต่ถ้าลูกหนี้รายใดก็ตามที่ไม่ได้รับผลกระทบเช่นพนักงานบริษัทยังมีเงินเดือนต่อเนื่องนะครับยังมีรายได้ประจำนะครับไม่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตคราวนี้นะครับก็แนะนำว่าก็ควรจะมีการชำระเงินตามเงื่อนไขตามปกติซึ่งสถาบันการเงินต่างๆก็จะมีเหมือนเป็นเงื่อนไขที่จะพิเศษให้ด้วยในช่วงนี้นะครับที่จะช่วยให้ ช่วยช่วยช่วยจูงใจให้ท่านชำระเงินได้ได้ได้ตามได้ตามปกตินะครับ ก็ท้ายที่สุดนะครับก็เชื่อมั่นว่าโครงการนี้มาตรการเหล่านี้เนี่ยจะเป็นมาตรการที่ช่วยลดภาระนะครับของพี่น้องประชาชนและก็ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ได้มากนะครับในภาวะที่เราต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่เราไม่เคยเผชิญมาก่อนนะครับและท้ายที่สุดก็ต้องขอขอบคุณนะครับหน่วยงานต่างๆนะครับสถาบันการเงินนะครับสถาบันการเงินเฉพาะกิจนะครับผู้ให้บริการ non-bank ไม่ว่าจะเป็นสมา สมาชิกของสมาคม Leasing ไทยธุรกิจเช่าซื้อนะครับผู้ประกอบธุรกิจสินเชื่อทะเบียนรถนะครับผู้ประกอบธุรกิจเช่าซื้อรถจักรยานยนต์ผู้ประกอบธุรกิจบัตรเครดิตแล้วก็สินเชื่อส่วนบุคคลที่ให้ความร่วมมืออย่างดีมากนะครับกับธนาคารแห่งประเทศไทยในการจัดทำ มาตรการเหล่านี้ขึ้นนะครับขอบคุณครับ